ใจกับเธอ จะเหลืออะไร จะมีเท่าไร ทั้งใจสูญเปล่า สิ่งเดียวที่เธอ หยิบยื่นคืนเรา คือการบอกลา รับใครเข้ามาแทนกัน ก็เป็นแค่ไฟ ตกน้ำลงไป ประกายแห่งไฟ มอดไปพร้อมเธอ ยิ่งทำยิ่งหายสุดท้ายที่เจอ คือการที่เธอกลับทำร้ายใจฉัน ครับยังไงก็ขอให้เพื่อนผีนะครับสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็ให้กำลังใจกันอยู่ นะครับหายเจ็บหายป่วยนะเพื่อน